สิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อ Huawei Mate X สอง มือถือจอพับได้สเปคเรือธงที่รองรับ ห้าจี ในราคาเริ่มต้นที่ แปดหมื่น นิดๆ ส่วนจะมีสเปคหรือสิ่งที่เราควรที่จะรู้ก่อนซื้อมือถือรุ่นนี้ไปรับชมคลิปวิดีโอนี้พร้อมๆกันดีกว่าครับ กับผม Dream m e r l y Up Let's go เรียกได้ว่าเป็นภาคต่อนะครับจากเจ้าตัว Huawei Mate X นั่นเอง โดยเจ้าตัวนี้ครับก็ใช้ชื่อเป็น Huawei Mate X สอง มาดูในด้านของการดีไซน์กันก่อนเลยนะครับ โดยรุ่นนี้เนี่ยการดีไซน์ก็แอบคล้ายๆเดิมแต่ว่าฝาหลังเนี่ยมีความแตกต่างออกไปนะครับ เนื่องจากว่าการเรียงตัวของกล้องเนี่ยวางไว้บนฐานนะครับ ต่างจากเจ้าตัว Mate เอ็กซ์ เอส นะครับ โดยเจ้าตัวนั้นเนี่ยจะเป็นกล้องเรียงตรงลงมานะครับไว้บนแถบเนาะ โดยเจ้าตัว Mate X สอง ตัวนี้นะครับจะเปลี่ยนกลไกการพับนะครับเป็นแบบเดียวกันกับ Galaxy Z Fold สอง นะครับจากทาง Samsung โดยทางหัวเว่ยนะครับเขาได้เคลมมาว่าเทคโนโลยีที่เขาใส่เข้ามาในกระจกของ Huawei Mate X สอง ตัวนี้นะครับจะมีการสะท้อนแสงออกมาให้น้อยที่สุดนะครับสำหรับประสบการณ์ที่ดียิ่งกว่าเดิมนะครับอันนี้ทางหัวเว่ยเขาเคลมมานะฮะโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูในด้านของหน้าจอกันบ้างดีกว่านะครับโดยรุ่นนี้ครับจะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ แปด นิ้วนะครับความละเอียดเนี่ยจะเป็น สองพันสองร้อยคูณสองพันสี่ร้อยแปดสิบ พิกเซลนะครับขนาดหน้าจอเลือกใช้เป็น โอ แอล อี ดี นะครับค่า refresh rate เนี่ยจะอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นี่เป็นขนาดหน้าจอตอนกลางออกนะครับแต่พอพับครึ่งลงมานะครับขนาดหน้าจอเนี่ยจะเหลืออยู่แค่ หกจุดสี่ห้า นิ้วครับแผงหน้าจอก็ยังจะเป็น โอ แอล อี ดี เหมือนเดิมค่า refresh rate ก็ยังจะเป็น เก้าสิบ เฮิร์ตซ์เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าความละเอียดเนี่ยจะลดลงเหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบคูณสองพันเจ็ดร้อย พิกเซลนะครับน้ำหนักตัวเครื่องครับตัวนี้จะอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบห้า กรัมครับน้ำหนักเนี่ยใช้ได้ทีเดียวนะครับพอๆกันกับแท็บเล็ตเลยนะฮะถ้าใส่ซิมครับตัวนี้จะเป็นแบบ Dual Slot นะครับสามารถใส่ได้สองซิมการ์ดหรือว่าจะเลือกใส่เป็นหนึ่งซิมการ์ดแล้วก็หนึ่ง Nano Memory ก็ได้นะครับพอร์ตการเชื่อมต่อครับตัวนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี Type C นะครับแจ็ครูหูฟัง สามจุดห้า เนี่ยโดนตัดออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับระบบรักษาความปลอดภัยครับรุ่นนี้จะเป็นการสแกนลายนิ้วมือด้านข้างตัวเครื่องนะครับแล้วก็ระบบจดจำใบหน้า ส่วนในด้านการทำงานครับตัวนี้ยังเป็น Android สิบ อยู่นะครับครอบทำมาด้วย อี เอ็ม ยู ไอ เวอร์ชันสิบเอ็ด ส่วน ซี พี ยู ครับตัวนี้เลือกใช้เป็นตัวท็อปสุดจากฝั่งหัวเว่ยเลยนะครับอย่างเจ้าตัว Kirin 9000 ห้าจี นั่นเองเพราะความเร็วสูงสุดจะอยู่ที่ สามจุดหนึ่งสาม กิกะเฮิรตซ์ส่วน จี พี ยู ครับเลือกใช้เป็น Mali จี เจ็ดแปด เอ็ม พี ยี่สิบสี่ แน่นอนครับว่า ซี พี ยู ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวใหม่ล่าสุดจากทางหัวเว่ยเลยนะครับซึ่งก็จะเป็นสถาปัตยกรรม ห้า นาโนเมตร เหมือนกันกับเจ้าตัว Exynos สองพันหนึ่งร้อย กับ Snapdragon แปดแปดแปด แล้วก็ Apple เอ สิบสี่ นั่นเองนะครับซึ่งบอกได้เลยว่าความแรงเนี่ยไม่แพ้กันอย่างแน่นอน แถมการระบายความร้อนจากทางหัวเว่ยเนี่ยก็ยังทำได้ดีทุกๆ gen นะครับเรามารอดูว่า generation นี้เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้าง แถมยังรองรับเครือข่าย ห้าจี ด้วยนะ เรียกได้ว่าเป็น ซี พี ยู ตัวท็อปอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับมาดูในด้านของเรื่องกล้องกันบ้างนะครับโดยรุ่นนี้เนี่ยก็จะให้กล้องหลังมาถึง สี่ ตัวด้วยกันครับตัวหลักเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลรูรับแสงอยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดเก้า เป็นกล้องเลนส์วายนะฮะบวกมาด้วยกับเลนส์ ultra wide สิบหก ล้านพิกเซลเลนส์ telephoto สิบสอง ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ periscope อีก แปด ล้านพิกเซลนะฮะสามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดกล้องหลังได้ที่ โฟร์เค หกสิบ frame rate แล้วก็มีการสั่นแบบซอฟต์แวร์มาให้ด้วยนะครับแน่นอนครับว่าเลนส์หลักของเขาเนี่ยจะต้องเป็นเลนส์ Leica อย่างแน่นอนแถมยังซูมแบบไม่เสียความละเอียดได้ที่ สิบ เท่าด้วยนะครับเผลอๆเนี่ยตัวนี้สามารถซูมได้สูงสุดร้อยเท่าเหมือนกับเจ้าตัว เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra ด้วยนะ ส่วนกล้องหน้าครับตัวนี้จะให้มาอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลรูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุ สองจุดสอง เป็นกล้องเลนส์วายนะฮะ น่าเสียดายที่ตัวนี้สามารถถ่ายวิดีโอกล้องหน้าสูงสุดได้ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate เท่านั้นเอง ส่วนในด้านการรองรับอื่นๆก็มีมาให้ครบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Wi-Fi หก ครับ Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดสอง จี พี เอส เอ็น เอฟ ซี นะครับ Interface Port ก็ยังมีมาให้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นลำโพงแบบสเตอริโอด้วยนะครับ มาดูในด้านของแบตเตอรี่กันบ้างครับ โดยรุ่นนี้เนี่ยจะให้แบตเตอรี่มาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ครับ พร้อมกับชาร์จเร็วอีก ห้าสิบห้า วัตต์ ซึ่งก็จะเป็นหัวเว่ย Super Charge นะครับ เป็นชื่อ fast charge ของเขาเนาะ และตอนนี้ครับน่าจะเป็นมือถือจอพับที่ชาร์จเร็วที่สุดแล้วนะครับในท้องตลาดนะตอนนี้เพราะว่ารุ่นอื่นเนี่ยยังไม่รองรับชาร์จเร็วถึง ห้าสิบห้า วัตต์นะฮะ ส่วนในด้านของสีครับตอนนี้ก็จะมีสีให้เลือกอยู่ทั้งหมด สี่ สีด้วยกัน ก็จะมีสีดำครับ สีขาว สี Light Blue สี Rose Gold นั่นเองนะครับ มีสีสีด้วยกัน ส่วนในด้านของราคาครับตอนนี้เนี่ยก็เปิดตัวในประเทศจีนแล้วนะครับ แต่ว่าจะวางจำหน่ายจริงๆเนี่ยในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับ โดยราคาเริ่มต้นครับก็จะเป็นความจุที่แรมแปดกิกครับรอมสองร้อยห้าสิบหก ราคาเนี่ยจะอยู่ราวๆประมาณ แปดหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท ขยับขึ้นมาครับเป็นรุ่นแรมแปดกิกรอมห้าร้อยสิบสองเนี่ยราคาจะอยู่ราวๆประมาณ แปดหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนั่นเองนะฮะ ซึ่งนี่ก็จะเป็นราคาที่เปิดตัวในประเทศจีนนะครับ ส่วนการเปิดตัวหรือว่าการวางขายในต่างประเทศเนี่ยยังไม่มีข้อมูลหลุดออกมานะครับว่าเจ้าตัว Mate X สอง เนี่ยจะไปเปิดตัวที่ต่างประเทศหรือเปล่า รวมไปถึงประเทศไทยด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะอัปเดตที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ และนี่เลยครับก็คือสิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อ Huawei Mate X สอง มือถือจอพับสเปคเรือธงรุ่นใหม่ล่าสุดจากค่ายหัวเว่ยคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับมือถือรุ่นนี้ชอบหรือไม่สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลย และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมครับชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะและที่สำคัญอย่าลืมกดลูกกระดิ่งติ๊งๆเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาพวกเราลงคลิปด้วยนะครับหรือถ้าเกิดว่าใครนะครับอยากจะไปติดตามข่าวสารเพิ่มเติมอยากจะไปอ่านข่าวรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็สามารถเข้าไปอ่านได้ที่เว็บไซต์ ZIXZESTER ดอท คอม แล้วก็แฟนเพจ ZZT ZIXZESTER ของพวกเราได้เลยนะฮะคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผม Dream Molly Up ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันทุกคนครับ See you again ลาก่อน.